ครับสวัสดีครับสำหรับนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนว่ายน้ำนะครับก็ให้พวกเราไปทบทวนนะครับกับคลิปที่ผ่านมาทักษะที่ผ่านมานะครับให้พวกเราไปฝึกซ้ำๆบ่อยๆเกิดความชำนาญนะครับถ้าโรงเรียนของเราเปิดเทอมได้แล้วเราค่อยมาเรียนที่สระของเรานะครับสามารถลงสระของเราได้เลยนะครับ และชิ้นงานที่ครูสั่งไปตั้งแต่ หลายอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ครูสั่งงานชิ้นเดียวนะครับก็คือการดำน้ำเป่าลม นะครับการกั้นหายใจนะครับการกั้นหายใจสิบวินาที นะครับกั้นหายใจสิบวินาทีแค่นั้นเองงานเดียวนะครับให้ส่งมาที่ครูประจำชั้นนะครับแต่ถ้าใครมีไลน์ส่วนตัวครูก็สามารถส่งมาที่ไลน์ครูก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะตรวจให้คะแนนแล้วครูจะ แจ้งผลคะแนนไปให้ครูประจำชั้นแล้วให้ครูประจำชั้นนะครับแจ้งผลคะแนนกลับมาว่าใครคนไหนที่ส่งแล้วหรือยังไม่ได้ส่งนะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะครับที่ของพวกเราส่งมานะครับ นะครับสำหรับเทอมนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ให้พวกเราดูแลรักษาสุขภาพเวลาไปเล่นน้ำที่ไหนนะครับอย่าไปเล่นคนเดียวนะครับให้มีผู้ใหญ่ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะครับห้ามไปเล่นน้ำคนเดียวในช่วงปิดเทอมนะครับนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับแล้วก็เรื่องโควิดนะครับขอให้พวกเราปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับเทอมนี้ครูสาธิตโคตรสงครามนะครับ ที่สอนพวกเราสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองในวิชาว่ายน้ำขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันถ้าเปิดเทอมได้นะครับ ในเทอมที่สอง สำหรับเทอมนี้สวัสดีครับ ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะลงสระเราก็จะเป็นการ warm up อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อบนบกนะครับอันนี้บนบกก่อนที่จะลงสระนะครับทุกครั้งนะครับคือการอบอุ่นร่างกายอ่าหมุนแขนตามคุณครูนะครับอันนี้ก็คือการอบอุ่นร่างกายบนบกนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำท่าละสิบครั้งหรือยี่สิบครั้งต่อเซตนะครับให้พวกเราฝึกแบบนี้ทุกครั้งก่อนลงสระนะครับนะครับ พอมาเรียนนะครับคุณครูก็จะให้พวกเราอบอุ่นร่างกายแบบนี้ตลอดทุกครั้งก่อนลงสระนะครับเพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อของเรา คลายตัวนะครับนะครับก่อนที่เราจะเล่นกีฬาหรือทำอะไรนะครับแข่งกีฬาเราต้องอบอุ่นร่างกายก่อนให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวก่อนนะครับให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นก่อนนะครับ อ่านี่ แล้วแต่เรานะครับจะนับกี่ครั้ง ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบก็แล้วแต่นะครับให้ยืดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับ บนบกก่อนลงสระนะครับอ่าบิดตัว อ่า อ่าโอเค เป็นไงก่อนที่จะ ลงสระนะครับเราก็ต้องอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับในการ เตะขานะครับเตะขาสลับกันนะครับนั่งขอบสระเตะขาสลับกันอ่าไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งบนขอบสระเตะขานะครับ อ่าแบบนี้นะครับขาเหยียดตึงนะครับปลายเท้าโค้งลงเล็กน้อยอันนี้ก็คือการฝึกเราอาจจะฝึก กันไปแล้วนะครับในการฝึกแต่เราก็ทบทวนไปทุกสัปดาห์นะครับทำแบบนี้ประจำเราจะเกิดความเคยชินนะครับ อ่าแบบนี้ประมาณสักสิบครั้งหรือยี่สิบครั้งแล้วแต่นะครับอ่าต่อไปนะครับก็เป็นการนอนคว่ำบนขอบสระเตะขานะครับเหมือนการเหยียดขาตึงปลายเท้าชิดนะครับ เตะขาสะบัดขึ้นลงนะครับอ่าเริ่มเลยครับ อ่าแบบนี้นะครับ ให้พวกเราทุกคนนะครับฝึกทำตามนะครับก่อนที่จะลงสระทุกครั้งนะครับเป็นการอบอุ่นร่างกายไปในตัวนะครับ ทำ ทุกครั้งทุกสัปดาห์นะครับทำแบบนี้ก่อนลงสระทุกครั้งนะครับ นะครับอันนี้ก็คือการนอนบนขอบสระเตะขานะครับต่อไปอ่าทีนี้เราจะลงน้ำอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ควรฝึกทุกครั้งก่อนลงน้ำนะครับฝึกนะครับดำน้ำเป่าลมอันนี้ดำน้ำเป่าลมมาดูกันเลยครับ อ่า ดำลงไปเป่าลมขึ้นมาเห็นไหมมีฟองขึ้นมาครับเป่าลมออกแล้วก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้ห้าหรือสิบครั้งนะครับ ก่อนลงสระนะครับเพื่อฝึก ความเคยชินกับน้ำและความชำนาญในการดำน้ำนะครับอันนี้ก็คือการดำน้ำเป่าลมอ่าเป็นไงบ้างครับ โอเคครับสำหรับสายชั้นอนุบาลนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการพุ่งออกจากขอบสระโดยมีโฟมนะครับ เป็นอุปกรณ์ก็คือการจับโฟมสั้นพุ่งออกจากขอบสระโดยไม่ต้องเตะขานะครับให้ขาเหยียดตึงนะครับฝึกลอยตัวไปก่อนนะครับฝึกทีละนิดถ้าเราเอาขาลงแล้วนะครับหรือมันหมดแรงเฉื่อยแล้วเอาขาลงได้แล้วก็พุ่งไปต่อนะครับไม่ต้องคิดว่าเราจะถึงขอบสระหรือไม่ถึงขอบสระนะครับให้เราประคองแล้วฝึกการลอยตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับ เริ่ม อ่าแบบนี้นะครับก็คือพุ่งไปเฉยๆขาลงไม่เป็นไรแล้วพุ่งต่อ อ่าไม่ถึงขอบสระไม่เป็นไรก็พุ่งต่อปื๊ดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คุณครูเขาพุ่งทีเดียวก็ถึงขอบสระได้แล้วนะครับแต่สำหรับเด็กอนุบาลอาจจะพุ่งไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราถีบไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนคุณครูก็สามารถพุ่งถึงขอบสระ นี่นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการพุ่งออกจากขอบสระโดยการจับโฟมสั้นนะครับ
โอเค